นี่คือก้อนหินนะครับนี่คือก้อนหินที่เขาเตรียมไว้ สำหรับระบายสีเขาก็ใช้ฝนอย่างนี้ครับ นี่คือสีที่เราได้เจอที่เขาเตรียมไว้นี่
ละ
นี่มันไม่นี่มันระบายสีเองกันเด้อ
มัน
อ๋อนี่มาทำสีเลยหลงหินเนี่ยสาว
มันทำเป็นแล้วมัน บูนี่ไป
อ๋อไปทำตรงนั้นเนาะ ทุกคนครับตอนนี้ผมกำลังอยู่กับท่านที่ เอ่อบริเวณจุดขายของของ ทับเท่าชานะครับวันนี้ก็สังเกตเห็นได้ว่านะครับเด็กๆเนี่ยเขาก็จะมี การทำศิลปะเมื่อกี้ผมถามสาวนะครับซึ่งเป็นแม่ของเด็กว่ามีครูมาสอนอยู่บ้างไหมเขาก็บอกว่ายังไม่มีครูอะไรมาสอนนะครับแต่ผมสังเกตเห็นนะครับว่าเด็กๆเนี่ยระบายสีนั่นก็คือเอาลูกหิน นะครับสีจากก้อนหินนะครับจากแม่น้ำเนี่ย นะครับเพราะตรงนี้นะครับเป็นสะพานแล้วก็มีน้ำไหลผ่านเขาเอาก้อนหินนะครับมาฝน เสร็จแล้วให้เป็นสีแล้วก็เอามาทาบนก้อนหินด้วยกันนะครับเพื่อให้เกิดสีก็เป็นการเป็นงานศิลปะผมถามว่า เด็กๆชอบไหมสาวบอกว่าเด็กๆชอบนะครับ เอ่อรอบหน้านะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสมาเดี๋ยวผมจะหาอุปกรณ์หาสีมาให้เด็กๆนะครับได้เล่นได้ระบายสีกันก็ถือว่าเป็นการพัฒนาทางด้านทักษะนะครับแล้วเผื่อว่าใครจะมาเยี่ยมนะครับก็บริเวณนี้ก็อยู่ทางไป ทางขึ้นเขาติงนะครับถ้าเกิดมาจากเป็นถนนสาย ทุ่งว่านะครับไป ไปจังหวัดตรังนะครับอยู่บริเวณสะพานเขาจะมาขายสมุนไพรอยู่บริเวณนี้นะครับนั่นก็คือทับของเท่าชาและก็มีเด็กๆลูกๆหลานๆมานั่งอยู่เต็มนะครับ เขามารอขายของขายสมุนไพรอยู่บริเวณนี้นะครับเผื่อว่าใครแวะผ่านไปผ่านมาก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครมีขนมอะไรต่างๆนะครับก็สามารถที่จะแวะมามาเยี่ยมเขาได้นะครับวันนี้ผมก็เล็กๆน้อยๆนะครับมาแวะมาเยี่ยมเยียนกัน
ป้า
ทราบแล้วโบครูมาสอนยังไงห้องนี้ ไม่เคยมาสอนเลย
มา
ถึงไปเรียนมาไม่ไม่เออ
ไม่ได้เรียนที่
ไม่ได้เรียนอะไรนี่เนาะ
มัน เนี่ยมันก็ ยังมันยัง มันยังระบายระบายสิ
อ๋อระบายสีเออชอบไหมระบายสีพวกเด็ก
มันจบจบเป็น
ๆชอบเออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆข่อยเอามาให้นะเนาะ
มันจำมาตรงนี้แล้ว
เอามาแล้วแต่มันเอาสีเอาอะไรมาให้
มันมันเอาเป็น
เอากระดาษเอาสีมาให้เอาไหม
นั่นนะมันจะ
เอาไหม ฮะ เอานี่
มันจะละ
นี่มันไม่นี่มันระบายสีเองกันเด้อ
มัน
เอานี่มาทำสีเลยหลงหินเนี่ยสาว
มัน
โอ้
มันมันทำเป็นแล้วมันมันบูนี่ไปไปทำตรงนั้น
อ๋อไปทำตรงนั้นเนาะ
ตรงนี้
เดี๋ยวกันนั้นขอยเอาสีมาให้เราซะเนาะ นี่บุนี้บุนี้เคยนี่เคยคนทำเนี่ยนี่ นี่
นั่น
นี่เคยทำ
ตรงนี้ตรงนั้นทั้งหมดนะ
ทั้งหมดเนี่ย
ทำทั้งหมด
โอ้เก่งเนาะ
มันระบายสีทั้งหมด
โอ้ระบายสีแล้วมันมันทำผือ นี่นี่สีนี่ได้มาผือนี่เจ้า
มันวาด อันนี้
ได้มาผือมันตั้งผือไหนเลยเอามาเลยเต่า
อันนี้ อันนี้มัน
โอ้สวยเบอร์นี้เก่งเยอะเบอร์
มันระบายจี้เลยมันทำระบาย
นี่เดี๋ยวไปซีปะเนี่ย ถึง
นั่นนะ
ถึงมันเอาซีได้ไหนเต่า
มันเอาจริงนำ
ในในในพาไปเลยดีเต่าเที่ยวตรงน้อย
นั่นนี่นะมัน
ในพาไปเลยดิ
อืม
ในตรงน้อยพาไปเลยดิไปเดี๋ยว
อืม
ในมาเลย ในตรงไหนใครพาไปเลยดิ
อืมมัวเปียงเอก
มาเดี๋ยว ในพามาเลยดิ ไปเลยดิ น้อยตรงน้อย คำบุญน้อย เอาลูกหินนี่เออ เออพันนี่เออ ถึงทำผือเดียนทุบพันนี่เออ ในในกี่อันเอามาเลยดิ นี่คือก้อนหินนะครับนี่คือก้อนหินที่เขาเตรียมไว้ สำหรับระบายสี เขาก็ใช้ฝนอย่างนี้ครับ นี่คือสีที่เราได้เจอที่เขาเตรียมไว้